โอ้สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม เมรี่เทยฮามาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้องครับนี้นะครับบูมน้อยมาโรงพยาบาลยโสธรมาเอ่อเยี่ยมแม่ยายแล้วก็แวะเอาเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าที่บูมขาย รวมไปถึงเสื้อผ้าของบูมน้อยที่ไม่ได้ใส่นะครับผม ใส่แล้วแต่ว่าใส่ครั้งสองครั้งก็เอามา ให้เด็กที่บ้านโฮมฮักนะครับ มูลนิธิสุธาสินีบ้านโฮมฮักอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอยู่ที่บ้านตาดทองนะครับอ่ามีใครนะเมรี่เดี๋ยวแป๊บนึง
หื
จะเฝ้ามีผู้ใดแน่ก่อนนะ
อะไร อ๋อมีพี่พัดพี่พัดแพร่ พี่ส้มจ๋าพี่เอี้ยงพี่นัทอเมริกา แม่นบอพี่นัทอเมริกา
อืม
อ่านี่ละ
มีอ่าประมาณนี้เนาะคือก็คือ
ประมาณนี้
อ่ายังไงก็บูมน้อยก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนเนาะวันนี้ก็ถือว่า
อืม
มานะครับทำบุญนะครับร่วมทำบุญ อ่าให้กับ เอฟ ซี ด้วยนะครับใครได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญเยอะๆเอาไม่รีบ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไปไปเอาแบกแบกไปเดี๋ยวเดี๋ยวบูมน้อยจะถ่ายคลิป
กล้องนึงเลยอีกกล้อง
โอ้โห สวยถึกและบึกบึนนะคะเมรี่นะคะ ดีครับ <laughs> นี่แหละครับบ้านโฮมฮักครับผม มีเสื้อผ้านะครับอนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีแล้ววันนี้มีกระเป๋าเป็นกระเป๋าแบรนด์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับบูมน้อยเอา
น้องบูมไปฝาก
มาให้กับอืมพี่เลี้ยงด้วยนะครับผม นี่นะครับมีกระเป๋าครับ นะครับ มีกระเป๋า นี่นะครับ มีเสื้อผ้านะครับขนใส่ขนใส่ลังเดียวเพราะว่า <laughs> พื้นที่รถมีจำกัดนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องครับคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะทำได้มูลนิธิมูลนิธิบ้านโฮมฮักก็คือ จะมีเด็กกำพร้านะครับที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็จะมาร่วมอยู่รวมกันที่มูลนิธินี้นะครับและก็ จะมีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่นะครับมีอาชีพให้เด็กๆได้ทำอยู่ในมูลนิธินี้ก็คือทางพี่เลี้ยงนะครับก็จะ สอนให้เด็กนะครับได้มีอาชีพทำตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้มีเงินเก็บเนาะนะครับเพื่อที่จะไปตั้งต้นชีวิตในตอนที่เด็กเจริญเติบโตนะครับ
อ่า จาก อ่าเอ้ยยูทูบน้องบูมน้อยร้อยเอ็ดแล้วก็จะเป็นเอฟ
อ๋อบูมน้อยร้อยเอ็ด
ซีของของของน้องบูมน้อยร้อยเอ็ด
จ้าพี่ มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาเอาอาหารกลางวันมาแจกแล้วก็ต่อไปบูมน้อยจะเอาไอศครีมมานะครับ
เอฟ ซี เอฟซี
ได้
เอฟ ของให้แล้วก็ให้น้อง
พอดีว่า พอดีว่าน้องเข้าไปโรงเรียนเนาะ
อืม
อ๋อครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนะครับผม
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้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  ให้เอ่อพี่พี่แจกช่วยแจกให้น้อง
ได้จ้ะได้
แต่ว่าพี่กระเป๋าอันนี้ของพี่เลี้ยงนะ
บูมเนาะ อ่าก็จะมีกับเป็นกระเป๋าที่ว่า
อ๋อขอบคุณมาก
มันเป็นกระเป๋าแบรนด์นำเข้าครับ
ให้ให้
สวยมากเลย
ครับเลือกพากันเลือกเอานะพี่เด้อ
เยอะ
ค่ะขอบ
จ้ะขอถ่ายรูปรวมหน่อยครับ
พี่พี่ก็อนุญาตอะไรแล้วก็ให้น้องๆได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
จ้ะขอขอขอถ่ายรูปรวมหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ดูน้อง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้โหสวยมากเลยโอ้เมลี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
อ้าวห่อนแห้งเชีย
น้ำผู้ดีออก
น้ำแร่เชื่อน้ำนมเมลี่ไหล สวยกระเป๋าไม่ใช่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs> กระเป๋าสวย
นี่ค่ะ
ครับก็จะอยู่กันแบบนี้เนาะ อากาศดีดีพี่น้องครับผม หอนอีหลีหอนอีหลีอ๋อ หอนอีหลีพี่น้องครับ ก็ฝากพี่เลี้ยงแล้วก็น้องๆอวยพรให้กับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
อืม
ค่ะก็ขอเป็นตัวแทนของลูกๆบ้านโฮมฮักนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าสวยงามมากเลยค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็เด็กๆของเราอะนะคะ
ครับ
เราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
ไงก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับผมยังไงก็ขอให้น้องๆมีความสุขเดี๋ยวรอบหน้าบูมจะเอาอันจำพี่ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
เออ อันนี้อยู่ฟาร์มไก่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่ลีอยากขี่ไก่ปูพี่น้อง
รอบรอบก่อนสึกไข่น้องอยู่
เออ เดี๋ยวบูมจะเอาไอศกรีมมาแจกแล้วก็เอาอาหารมาแจกอีกนะครับพี่งั้นบูมขอตัวนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมจ้านะครับโอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผมมาแบบฟ้าวๆมาแบบรีบๆนะจ้าวันนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า เมรี่ไปกินข้าวนะครับเมรี่หิวข้าวแล้ว ผู้หญิงบอบบาง
เปียกเปียก เปียก
<laughs> ปิดปิดปิด พี่เมย์ถ่ายรูปหน่อย
ฮะ
หนึ่ง สอง สามโอเคเดี๋ยวอันนี้รวมนะรวมนะรวมนะ
เอาขึ้นจะหลายรูปจ้ะ
หนึ่งสอง <laughs> โอเคพี่ โอเคนะครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับพี่พาร์ทพี่นัทพี่รัศมีดาวหรือว่าพี่เหมียวเหมียวเนาะแล้วก็พี่ส้มนะครับผมอ่าอนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยแล้วก็พี่เอื้องด้วยนะครับ นะครับแล้วก็หลายๆคนที่บุมน้อยไม่ได้เอ่ยนามมาก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับขอบพระคุณจริงๆเนาะนะครับผม อ่าพี่นัทก็มีทั้งพี่นัทมาเลเซียแล้วก็พี่นัทอเมริกาด้วยนะครับ
แมน
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเดี๋ยวบุมน้อยจะไปกินข้าวก่อนครับพี่น้องครับผม
พี่เหนียวโทรอยู่
ทางทางครับพี่น้องกำลังจะกลับบ้านครับผมกำลังจะกลับบ้าน เมลี่หิวเข่าว
โอ้ยดอกแห้งเหลือง
เมลี่หิวเข่าวโอ้ยพ่อแมน
หิวเข่าวจะกินลาบเลียด
จะกินลาบเลียด
จะกินลาบเลียดหิวเข่าวไม่ไหวแล้ว
หิวเข่าวไปทุกคนแต่ว่าทีมขี่ให้เมลี่
บุ้มน้อยแห้งหิวแห้งจนวันสั่นแล้ว
<laughs> เดี๋ยว หิวยังจนสั้นเดี๋ยวบูมน้อยจะพาเดินเดินเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวบูมน้อยจะพาเดินเข้าไป เอ่อเป็นร้านประจำที่เรามาทานข้าวนะพี่น้องเนาะ ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจกอัน เสื้อผ้ากับกระเป๋านะครับผมผลปรากฏว่าโอ้ยฝากอะไรมาให้เมลี่ครับ โอ้ โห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  มันคืออะไรมันคืออะไร ซีซีเปิดไฟรอนี่กัน มันคืออะไรวะ
แก
คืออะไรวะ
ต้องตื่นเต้นแน่นอนเลย
ตื่นเต้นแน่นอนเลยครับ เมลี่คิดว่าจะเป็นอะไร
ยังไม่รู้
มันน่าสิเป็นอ่า รถแมคโครป่ะ
น่าจะเป็นแม่ครู
รถแมคโคร เอาเปิดเปิดรุ่นรุ่นรุ่น ใครฝากอะไรมาให้เมรี่ไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร จ่าหน้าซองด้วยนะ เอามาลุ้นกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ อือหือ โอ้ผ้าอ้อมเด็ก
เดี๋ยวเปล่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่ะอุ้ยกระดาษหนังสือพิมพ์
<laughs> นี่ เอากระดาษหนังสือพิมพ์อุ๊ย
อุ้ย ส้ม
โอ้ยส้มอ๋อสั่งสั่งส้มหยุดดูส้มหยุด
ส้มดูโอ้ยโมแมนส้มโยน
หยุด <laughs> ส้มโยน ไม่เป็นส้มหยุด
ส้ม
เฮ้ยอะไรอยู่ในส้ม
ล้างก่อนกินด้วยโอ้ยกล่องส้มทำไมสวยจังเลยบอกว่าส้มล้างก่อนกินด้วยนะคะขอบคุณนะคะส้ม
ขอบคุณนะครับอุ๊ยจากใครอ่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูก่อนจาก อ่าให้กับกาญจนาเขาให้กาญจนาเขาไม่ได้เมลี่นะเนี่ย
ใช่ไหม
บุ้ย
อันนี้เลย
เดี๋ยวนะจากหน้าซองอะไรนี่ อ๋อจากแม่เปิ้ลอ๋อพี่พัด
จากพี่พัดแท้
ขอบคุณพี่พัดจากจังหวัดแพร่นะครับ
จากพี่พัด
ขอบพระคุณพี่พัดจังหวัดแพร่นะครับเอ้าเดี๋ยวนะ ฮะ เออ สวยๆนะครับโอ้โหเอ้าอันนี้กล่องอะไรเนี่ย
อุ้ยกล่องส้มทำไมสวยจังเลยบูม
อีอย่างอีกกล่องสมกล่องเสริมอย่าง
คือซีนดีแท้กล่องส้มแสดงว่าส้มนี่เลิศแห้งได้นี่ตัวนี้นั่น
อืมเอา
อุ้ย
พี่เมย์มันไม่ใช่อันส้มนะมันเป็นโทรศัพท์ หุย
โทรศัพท์ Oppo เอ สิบห้า เอส
โอ้โหสวยมากๆเลย
โอ้ยใหม่เลยยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะนี่
อุ้ยแกแกเมลี่แกหน่อย โอ้โห พี่พัด พี่พัดนะครับขอบพระคุณพี่พัดนะครับ
ขอบคุณพี่พัฒนะคะขอบคุณพี่พัฒแพร่นะคะที่ ส่งโทรศัพท์มาให้เมลี่เมลี่ดีใจแห้งพี่น้องค่ะขอบคุณพี่พัฒเมลี่ดีใจมากขอบคุณพี่พัฒแบบจะสิขอบคุณพี่พัฒว่ายังไงบ้างทั้ง กระเป๋ากระเป๋ากะนับใบไม่ได้แล้วนะตอนนี้เสื้อผ้าอีก
อืม
เสื้อผ้าทีเอฟให้เมลี่อีกชุดนอนอีก
อืม อืม
หลายอย่างให้พี่น้องค่ะแบบโอ้ยแล้วก็สมพร้อม
<laughs>
ขอบคุณอันนี้ขอบคุณพี่พัฒจากใจเมลี่เลยนะคะขอให้พี่พัฒร่ำรวยเงินทองหลักกะให้พี่พัฒเจริญในหน้าที่การงานของพี่พัฒขอให้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่า
ครับ
ซ่อนใส่หนีอยู่ในห้องนั่นนะส้ม
ธุรกิจธุรกิจของพี่พัฒร่ำรวย หลักกะ
อุ้ย
เออแบบว่าแบบร่ำรวยยิ่งขึ้นไปไปก็นี่แบบ แบบยี่สิบสามสิบล้านในทันตาเห็นด้วยนะคะขอบคุณพี่พัฒจากใจเมลี่ด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณครับ อืมหลังจากที่เมลี่ไซส์ฮีโร่มานานค่ะ <laughs> ลินดาขอบคุณหน่อยลูกขอบคุณค่ะครูจ้า
พี่พัฒน่ารักมากเลย ลินดาจะมาเปิดกับพี่เมย์ใช่ไหมอ่าอ่ามาลงมา
เอาเปิดดูพี่คือเราก็อยากรู้แต่ว่าส้มนี้เอาไว้กินด้วยกันนั่นนี่เนาะ
ได้พี่ปัดบอกว่ากินด้วยกันนั่น
เว้ยกินส้มไหม
ล้างก่อนนะ
ล้างก่อนนะส้มน่ะ อันนี้คือเรากินเปลือกมันได้ไหมนี่
กินแล้ว
กินเปลือกได้ปะ
ฮะตัวต้องกินโอ้ยดีใจนะ
ดีใจ <laughs> โอ้ยดีใจ
ดีใจว่ายังบอก ดีใจ
ย่าให้เขาจะสนมนา
ดีใจยิ่งเลยดีใจยิ่งเลยแบบ
โอ้โหเปิดดูพี่เมย์โอ้โหคือ
แบบซื้อใหม่ให้เลยแบบอันนี้เลยแบบ
ก็คือเอาเอาตรงๆนะเราพูดกันอันนี้พี่พัดก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เมลี่พังนะพี่พัดไม่รู้ว่าโทรศัพท์เมลี่พังก็คือ ถูกจังหวะพอดีโทรศัพท์อุ้ยสวยอ่ะโอ้โห อยากจะบอกว่าสเปคสูงมากนะครับเอ่อความจำหกสิบสี่กิกแล้วก็รอมสี่นะเอ้ยแรมสี่กิกนะครับเร็วมากนะครับ สวยๆยั่วๆจ้านะครับ
โอ้ขอบคุณพี่พัดมากเลยนะคะใจเมลี่เลยเด้อ
จะยังไงบูมน้อยก็จะกับเมลี่ก็จะดูแลกันไปแบบนี้ตลอดไปเนาะครับผมขอแค่เมลี่อย่าทิ้งบูมก็พอนะครับโอเคขอบพระคุณหลายๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับกดติดตามด้วยเดี๋ยวเราจะขายเสื้อผ้าต่อนะครับสวัสดีครับผม